เอาละค่ะคุณผู้ชมคะขณะเดียวกันนะคะตอนนี้ขอควันหลงวันแม่สักนิดหนึ่งเพราะวันนี้วันที่สิบสาม
อืม
สิงหาใช่ไหมคะคือเหล่าทหารเนี่ยเขาฝากความรักความคิดถึงไปยังแม่ของตัวเองเพื่อที่ต้องการจะบอกว่ารักแม่มากอยากให้แม่สุขภาพแข็งแรงแม้ว่าเขาจะต้องปฏิบัติหน้าที่เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติค่ะ
ครับ
ลาเอ้ยใส่ชีวิตให้ม่วน บ่ต้องห่วงอีพ่อดอก โอ้บักลาเอ้ยต้องดูแลตัวเอง อย่าลืมคำที่พ่อสอน เมื่อ
ผมจะเฮ็ดหน้าที่ให้ดีที่สุด หลังจากจบภารกิจแล้ว ผมยังจะไปกราบแม่ ผมฮักแพงแม่หลาย ขอบคุณครับ
ยังอยู่ดีครับ หลังจากจบภารกิจจะไปไหว้แม่นะครับ คิดฮอดแล้วครับแม่รักแม่ครับ
ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกของหลาน แม่บ่ต้องเป็นห่วงผม ผมทำงานตามหน้าที่เป็นรั้วของชาติครับก็ต่อไปนี้ก็ผมฮักแม่ฮักแม่ที่สุดครับ
พวกเราขอขอบคุณกำลังใจของคุณแม่ทุกๆท่านนะครับที่ส่งมอบให้กับ ตัวผมเองแล้วก็น้องๆทหารที่อยู่หน้าแนวทุกนายนะครับ เรามีหน้าที่ที่จะปกป้องรักษาอธิปไตยแผ่นดินไทยให้อยู่คู่พวกเราแล้วก็ลูกหลานสืบไปครับ
นี่ค่ะ
อื้อฮือ นี่ฮะ
เป็นคลิปหลากหลายคลิปนะคะที่เหล่าทหารบันทึกความในใจเนื่องในวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคม หกแปด ค่ะก็มีทั้งบอกแม่ของตัวเองแล้วก็บอกไปยังแม่ของเหล่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทหารที่เป็นห่วงลูกชายที่อยู่แนวหน้าโดยกองทัพภาคที่สองนำคลิปเหล่านี้มาโพสต์ไว้ในเพจนะคะโดยระบุข้อความบอกว่าข้อความจากแนวหน้าสู่แนวหลังแม่ไม่ต้องห่วงทางนี้ลูกสบายดีเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคือหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสาม เขาก็นำข้อความจากแนวหน้าส่งมาเพื่อที่จะให้แม่ทุกคนได้รับทราบถึงความรู้สึกนะคะว่าไม่ต้องห่วงนอกจากนี้ยังมีอีกคลิปหนึ่งค่ะที่เหล่าทหารร่วมกันร้องเพลงแม่ของพี่เสกโลโซนะคะ นี่แล้วก็เขียนจดหมายถึงแม่ของตัวเองบอกว่าวันแม่ปีนี้ลูกจะขอดูแลแม่และประเทศของเราให้ดีที่สุดครับ
อืม ครับ
นี่คลิปต่างๆนี้มีคนมาให้กำลังใจเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
อ้าวเยอะจริงอืม
นี่ลูกสบายดี นี่นะคะ ไปดูได้คุณผู้ชมมีหลายคลิปเลยนะคะจากกองทัพภาคที่สองฝากติดตามเพจนี้ด้วยก็แล้วกัน
ซึ้งใจ
นอกจากนี้ยังมีตัวแทนของทหารชายแดนบอกเล่าความในใจความน่ารักของแม่
สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็เป็นวันแม่เด้อครับ
ทั้งที่รู้ว่าลูกต้องไปเสี่ยงอันตรายแต่ก็สนับสนุนช่วยลูกเตรียมของออกจากบ้านค่ะ นี่แล้วก็ส่งกำลังใจให้เพื่อนทหารให้ปลอดภัยจะได้กลับไปกอดแม่
สวัสดีครับผมสิบเอกราเมศวาสวัสดีครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันแม่เด้อครับ มื้อนี้ผมจะเอาความรู้สึกความคิดฮอดของทหารชายแดน ว่าแต่ละคนอยากสิมีหยังบอกความในใจกับแม่บ่หลังจากที่มาปฏิบัติหน้าที่อยู่ชายแดนเกือบสามเดือนแล้วครับ ครับสวัสดีครับผมสิบเอกราเมศวาเสนังนะครับผมวันแม่ปีนี้ก็อยากจะบอกว่าคิดถึงแม่นะครับปีนี้ก็ไม่ได้กลับบ้านเหมือนเดิมครับมาปฏิบัติภารกิจที่ชายแดนครับวันที่มาก็จำได้ว่าแม่ก็อยู่ไกลครับแต่แม่ก็ มาเตรียมของให้เราเอากับข้าวเอาน้ำเอา เครื่องใช้ต่างๆนะครับมาฝากให้เราเพื่อจะ ให้เรามาอยู่ที่นี่ครับแม่เป็นห่วงมาก
ผมก็ ขอให้แม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่กับลูกกับหลานเป็นนานๆและก็ให้ ทหารชายแดนแนวหน้าทุกนาย ปลอดภัยทุกนายกลับไปหาครอบครัวครับสู้ๆครับ
นี่คุณผู้ชมเราก็จะเห็นหลากหลายความรู้สึกหลากหลายอารมณ์นะคะในช่วงวันแม่แห่งชาติถือเป็นควันหลงค่ะ
อืม เป็นควันหลงที่เชื่อว่าคุณแม่ทุกท่านดูแล้วก็ นะคิดถึงลูกที่อยู่แนวหน้านะครับลูกที่อยู่แนวหน้าเองก็คิดถึงแม่ทุกคนเหมือนกัน
อืม
จะทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดนะครับ